อนปีหกห้าเพราะก่อนหน้านี้แกบอกไว้ว่าไงกลับปีนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วกลับมาแบบว่าแบบเปิดเผยเลย
ค่ะ
คือแบบไม่ต้องติดคุกอ่ะเพราะบอกว่าจะตีกอล์ฟกับนายกได้ด้วยนะ
ค่ะ
แรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกฮะออกมาตอบโต้ ตอบโต้แบบจุกๆเลยนะเพราะว่าแรมโบ้อีสานนี่บอกเลยว่าคืออย่างแรกเลยที่มาดิสเครดิตแล้วก็โจมตีอยู่ตอนนี้
จุกๆ
ว่ารัฐบาลทำงานไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่นะคุณแรมโบ้ก็บอกว่ารัฐบาลทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วผลสัมฤทธิ์ที่ปรากฏเมื่อเทียบกับโจทย์สถานการณ์ตอนนี้หลายเรื่องบรรลุผลไปเรื่อยๆ
ค่ะ
การแก้ปัญหาราคาสินค้าตอนนี้ราคาสินค้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา เป็นสถานการณ์ภาวะราคาสินค้าเพิ่มต่อเนื่องในต่างประเทศก็เพิ่มสหรัฐเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สินค้าบางตัวนะมาเลเซียอย่างนี้แล้วรัฐบาลปัจจุบันก็ไม่นิ่งนอนใจก็จะเห็นว่าแก้ไปหลายเรื่องแล้ว
อืม
ก๊าซหุงต้มนะเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของ ค่าครองชีพต่างๆนานาไข่ไก่อย่างเงี้ย เพราะรัฐบาลทำงานไม่ได้นั่งโม้โป้ปดอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แบบที่โม้รายวันคุยว่าตัวเองเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้แต่ตัวเองยังเอาตัวไม่รอดหนีหัวซุกหัวซุน ถ้าเก่งจริงคงไม่ต้องหนีอยู่แบบนี้
ค่ะ
คุณแรมโบ้อีสานยังบอกต่อด้วยว่าที่อ้างว่ารัฐบาลจะอยู่ไม่ได้แล้วนี่นะยืนยันว่ารัฐบาลอยู่ไม่ได้หรืออยู่ได้ อยู่ที่การทำงานของรัฐบาลและพี่น้องประชาชนในประเทศ
อืม
แล้วสำคัญก็คือปีหกห้าเนี่ยมีงานใหญ่งานสำคัญการประชุมเอเปกนะ
อืมค่ะ
รวมไปถึงการแก้ปัญหาที่ต่อเนื่อง แล้วเสียงสะท้อนจากประชาชนเป็นยังไงคุณแรมโบ้ยกสำนักวิจัยซุปเปอร์โพล สำรวจความเห็นประชาชนมาแล้วส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบสองยังต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นผู้ถือธงนำ เพราะ กล้าตัดสินใจแล้วที่ผ่านมาฝ่าฟันวิกฤตมาหลายเรื่องหลายกรณีแล้ว ผลโพลเนี่ยยืนยัน เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าการบริหารงานที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์กล้าที่จะ ออกมารับผิดชอบด้วยตนเองในการแก้ปัญหาวิกฤต เป็นการพิสูจน์ว่าประชาชนยังสนับสนุนอยู่ไม่ได้เป็นเหมือนที่นายทักษิณจินตนาการเอาเองกดดันเอาเองนะแล้วสุดท้ายคุณแรมโบ้อีสานบอกว่า สิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยนะเป็นคนแดนไกลที่คอยชะเง้อรอเวลากลับบ้าน
ค่ะ
ถ้าคิดถึงบ้านทนไม่ไหวจองตั๋วเครื่องบินกลับมาเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปกักตัวอยู่ในเรือนจำที่ประเทศไทยไม่มีใครว่าอะไร
<chuckles>
นี่เสกสกล อัตถาวงศ์แรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกเพราะตอบโต้ไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่คุณทักษิณมากล่าวหารัฐบาลนะแต่ทีนี้ที่คุณทักษิณยกขึ้นมาแล้วในเพจกลุ่มแคร์เนี่ยเอาไปโค้ดต่อนะ
อืม
คนดีคนเก่งอยู่เมืองไทยไม่ได้ นะคือผมขออนุญาตให้ข้อมูลนะคุณทักษิณเนี่ยที่ไปอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ว่าเพราะดีเพราะเก่งแล้วอยู่ไม่ได้
ค่ะ
แต่เพราะทุจริตประพฤติมิชอบ
เพราะโกงค่ะ
แล้วถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกหลายคดี
ค่ะ
หนีไปเอง แล้วที่อ้างว่าคุณหญิงพจมานบอกคุณหญิงพจมานก็ไปด้วยตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
นะไปดูโอลิมปิกแล้วค่อยกลับมาคุณหญิงไม่ผิดคดีที่ดินรัชดาเห็นไหมฮะแล้วคุณทักษิณเนี่ยหนีต่อไป
ค่ะ